โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ชุด control นะครับ ตอนนี้จะเป็น control น้ำบ่อครับประปานะครับ อันนี้ใช้ประปาอยู่ว่าน้ำบ่อเราถอดออก อันนี้เราก็ปิดอยู่ อันนี้ manual น้ำบ่อ อันนี้ auto น้ำบ่อ เราจะ บิดมา manual น้ำบ่อนะครับ ปั๊มก็จะทำงานครับ ตามครับ โอเคครับ ตอนนี้ปั๊มเราทำงานแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีวาล์วดักไว้ตรงนี้อีกตัวนะครับแล้วก็ที่บ้าน อันนี้น้ำ บ่อก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ที่บ้านน้ำแดงครับ โอเคครับใช้งานได้ครับ ปั๊มของเราก็ทำงานปกติ น้ำแรง ระยะทางก็ประมาณ กี่เมตร 30-40 เมตรครับ ต้องลงจากน้ำบ่อไปอีก ประมาณ 10 เมตรครับ ลงกันไป 50 เมตรนะครับ ปั๊มตัวเล็ก ก็สามารถสูบได้นะครับ เดี๋ยวดูระบบข้างบน